แพทย์เตือนไวรัส RSV ระบาดหนักกว่าโควิด เด็กป่วยเพียบ ยิ่งอายุน้อยยิ่งรุนแรงนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม หมอเตือนนะครับ พร้อมแนะนำวิธีป้องกันไวรัส RSV หลังผู้ปกครองหวั่นระบาดในเด็กเตือนหนักกว่าโควิดอีกนะเนี่ย แพทย์หญิงโสภิดาบุญสาธรสาขาวิชาโรคติดเชื้อ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมาให้ความรู้เรื่องไวรัส RSV ผ่านทางเว็บไซต์ rama dot mahidol dot ac dot th นะครับ เนื้อความว่าในช่วงปลายฝนต้นหนาวมีการระบาดของไวรัส RSV ในเด็กเล็กนะครับเป็นจำนวนมากทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องหาวิธีป้องกันเพื่อให้ลูกน้อยรอดพ้นจากโรคดังกล่าวนะครับสำหรับไวรัส RSV นั้นเป็นเชื้อโรคชื่อภาษาอังกฤษก็คือ
Respiratory syncytial virus.
ฟังอีกครั้งนะครับ
Respiratory syncytial virus.
ออกเสียงยากเหลือเกินเอาเป็นว่าเราเรียกว่าไวรัส RSV แล้วกันครับ ซึ่งไวรัส RSV นี้ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจได้ทั้งส่วนบนและส่วนล่างทำให้ร่างกายผลิตเสมหะออกมาจำนวนมาก เชื้อไวรัสชนิดนี้มีมานานหลายสิบปีแล้ว แต่เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น เนื่องจากมักก่อให้เกิดอาการรุนแรงในเด็กเล็กนะครับ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีนะครับสาเหตุการติดเชื้อไวรัส RSV ไม่ใช่เฉพาะเด็กเท่านั้นนะครับที่จะติดเชื้อไวรัสดังกล่าว ผู้ใหญ่ก็มีโอกาสติดเช่นกัน แต่หากเกิดขึ้นในคนที่มีสุขภาพแข็งแรง อาการป่วยก็จะไม่รุนแรง และจะหายได้เอง แต่ถ้าเกิดในเด็กเล็กที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ อาจทำให้อาการรุนแรง โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี อย่างที่ผมได้บอกไว้แล้วนั่นเองนะครับ โดยเชื้อไวรัสดังกล่าว ติดต่อผ่านการไอการจาม รวมไปถึงการสัมผัสสารคัดหลั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกน้ำลายเสมหะนั่นเอง คล้ายๆกับไวรัสโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาถึงวิธีการป้องกันกันเลยครับ ผู้ปกครองสามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัส RSV ในบุตรหลานได้โดยพยายามให้เด็กเล็กๆนะครับล้างมือให้สะอาดเพื่อป้องกันการติดต่อทางการสัมผัสนะครับ และใส่หน้ากากอนามัยในที่คนพลุกพล่านนะครับล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นประจำ ให้เด็กดื่มน้ำอย่างเพียงพอเพื่อลดภาวะขาดน้ำและช่วยขับเสมหะออกจากร่างกายนะครับ ถ้าหากเป็นเด็กเล็กที่ยังไม่หย่านมก็สามารถให้เด็กดูดนมได้มากที่สุดตามต้องการนะครับ และแยกอุปกรณ์ภาชนะต่างๆของเด็กแต่ละคนไม่ควรใช้ร่วมกันนั่นเองสำหรับวิธีสังเกตอาการว่าติดเชื้อไวรัส RSV หรือไม่นะครับ เนื่องจากไวรัส RSV ระยะเริ่มต้นนั้นใช้เวลาฟักตัวประมาณ สามถึงหก วัน หลังจากได้รับเชื้อผู้ป่วยมักจะมีอาการคล้ายกับไข้หวัดธรรมดานั่นเอง เริ่มจากการมีน้ำมูกจาม ไอ ทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองรู้ตัวช้านะครับ เพราะคิดว่าเป็นหวัดนั่นเอง เพราะฉะนั้นพ่อแม่จึงต้องสังเกตลูกหลานอย่างใกล้ชิดนะครับ และต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆด้วยเช่น อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาว มีการไอจาม มีเสมหะจำนวนมาก เด็กหายใจหอบเหนื่อยหรือเปล่า หายใจมีเสียงหวีด ซึ่งเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าหลอดลมตีบนะครับ หรือหลอดลมฝอยอักเสบนั่นเอง สำหรับการรักษาเบื้องต้นไวรัส อาร์เอสวี นั้นไม่มีวัคซีนสำหรับการป้องกันนะครับ ดังนั้นแพทย์จึงใช้วิธีการรักษาไปตามอาการของโรค โดยเป็นการรักษาประคับประคองไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ยาลดไข้หรือในเด็กบางรายที่มีลักษณะของอาการหลอดลมตีบ ก็จะมีการให้ยาพ่นเพื่อเพิ่มการขยายหลอดลมนั่นเอง รวมถึงการเคาะปอดและดูดเสมหะด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม